ทุกคนเคยดูเรื่องนี้ไหม อาปัติเป็นเรื่องราวของพระที่มารักกับสีกา ก็คือเป็นพระที่มีแฟน โดยในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าพินก็คือเป็นคนรักของพระเนี่ยแหละ แต่เพราะว่ารักกับพระมันเลยแบบผิดบาปรู้สึกผิดในใจก็เลยทำให้เธอเนี่ยทำการแบบตัวเองที่กุฏิของพระทำให้กุฏินั้นนะถูกปิดร้างไป จนเวลาผ่านมาปัจจุบันก็มีพระคนหนึงมาบวชใหม่ชื่อว่าซันคือหนีอะไรบางอย่างมา แล้วก็บวชแบบไม่เต็มใจ ซึ่งพระซันเนี่ยก็ได้มาอยู่ในกุฏินี้ที่เป็นกุฏิร้าง แล้วประเด็นพระซันก็คือทำเหมือนในอดีตเลยก็คือเขามีแฟนเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง โดยเขามีความรักกับผู้หญิงคนนี้แบบมากๆ แต่เรื่องราวความแปลกและความน่าสะพรึงกลัวมันก็เกิดขึ้นเมื่อพระซันเนี่ยเข้ามาอยู่ในกุฏิแห่งนี้ แล้ววันดีคืนดีเนี่ยยังเห็นเปรตอีกด้วย ซึ่งมันไม่รู้ว่าเปรตนั้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพินและพระสงฆ์องค์เก่า หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้เนี่ยมาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ เรื่องเล่าต่อไปจะเป็นอะไร